Cotto ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์กระเบื้อง สุขภัณฑ์และก๊อกน้ำ จัดงานเปิดรับความสุขเปลี่ยนลุคให้กับห้องน้ำกับ Cotto ที่เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีชั้นหนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยผู้ที่เข้าร่วมงานจะได้พบกับห้องน้ำสวยหลากหลายสไตล์ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับตกแต่งห้องน้ำในสไตล์ที่เป็นคุณ พร้อมบริการออกแบบห้องน้ำฟรี จากนักออกแบบที่มากด้วยประสบการณ์จาก Cotto พิเศษเพียงเข้ามาชมงานก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ หนึ่งหมื่น บาท กับเกมทายราคาห้องน้ำ โดยผู้โชคดีที่ทายราคาห้องน้ำถูก จะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนำไปเปลี่ยนลุคในห้องน้ำของคุณ นอกจากนี้ยังได้ลุ้นคูปองส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเอาใจลูกค้า และผู้ที่มาร่วมงานเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องเสียงอบอุ่นคุณป๊อปปองกูล เจ้าของบทเพลงรักแท้เหนือกาลเวลา เพลงประกอบละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ และเพลงปล่อยที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ ซึ่งผู้ที่ได้เข้าร่วมชมงานก็ได้ร่วมฮัมเพลงไปพร้อมกับพูดคุย เกี่ยวกับสไตล์ห้องน้ำที่ชื่นชอบ
สำหรับการจัดงาน Cotto ในวันนี้นะครับ Cotto มาจัดงานในธีมเรื่องของการเปิดรับความสุขเปลี่ยนลุคให้กับห้องน้ำนะครับ ต้องบอกว่าณวันนี้ห้องน้ำนะครับ มันมีความสำคัญมากกว่าเป็นสถานที่ที่เราไปทำธุระส่วนตัว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับห้องน้ำเนี่ยนะครับ เป็นที่ที่หลายๆคนเนี่ยนะครับเข้าไปทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ เพื่อสร้างความสุขให้กับตนเอง หรือว่าผ่อนคลายนะครับเวลาหลังจากที่ทำงานเครียดมาทั้งวันแล้วเนี่ยรวมทั้งนะฮะบางครั้งในห้องน้ำเนี่ย จะมีเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นหน้าเป็นตากับผู้อยู่อาศัยได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Cotto เองเนี่ยนะครับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทำห้องน้ำสวย และห้องน้ำสวยต่างๆ พวกนี้นะครับ Cotto เองเนี่ยนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญนะครับออกแบบตัวห้องน้ำสวยนะมานาน เรามี Creative Designer ของเราประจำอยู่ที่ Cotto สตูดิโอนะครับทุกๆ สาขาทั่วประเทศไทยเนี่ยมากกว่า หกสิบ แห่ง ถ้าในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราก็จะมีอยู่ สี่ แห่งนะครับที่สามารถให้บริการเรื่องห้องน้ำสวยได้ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการจัดงานในวันนี้นะครับ ท่านเจ้าของบ้านทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนลุคห้องน้ำให้ดูห้องน้ำสวยเนี่ยมาหาไอเดียมาหาข้อมูล และก็มาปรึกษาเรื่องของการออกแบบห้องน้ำสวยกับเราในงานนี้ได้ครับ
สำหรับผู้ที่พลาดงานนี้ ท่านยังสามารถไปชมรูปแบบห้องน้ำสวยๆ และใช้บริการออกแบบห้องน้ำได้ที่ Cotto Studio บ้านช้างกรุ๊ปสาขาชลบุรี บ้านช้างกรุ๊ปสาขาพัทยา ชลบุรีเกียรติเจริญ และ เอส ซี จี Home Solution บ้านอำเภอ